ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีคนซื้อของมาฝากนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องอดทนกับปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูด และการตัดสินใจนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณเสียใจ ใครมีปัญหาเรื่องระบบหัวใจนะคะ ระวังโรคหัวใจกำเริบนะคะ ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ใครที่ลงทุนอะไรไว้ มีโอกาสที่จะงอกเงยนะคะ ออกดอกออกผลมานะคะ คุณจะได้ข่าวจากทางไกลนะคะ จะมีคนส่งข่าวนะคะ มีคนคิดถึง มีคนซื้อของมาฝากนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยกับปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ แต่คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คืออายุของตัวคุณเองแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 181 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ